ผมต้องถามคุณอุดมดีกว่า
อ่า
ณวันนี้กล้าดูคลิปตัวเองหรือเปล่า กล้าออกมายืนยันในสิ่งที่ตัวเองพูดว่าถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
คือณวันนี้ผมยืนยันเลยนะ คุณอุดมเนี่ย อาจจะไม่กล้าดูคลิปของตัวเองด้วยซ้ำ และผมเชื่อว่าคุณอุดมเนี่ยถ้าบอกตัวเองนะ อาจจะต้องบอกด้วยว่าถ้าย้อนอดีตไปได้อาจจะไม่อยากพูดประโยคนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ยักไหล่แล้วไปต่อแล้ว
ครับ
มันกำลังจะกลายเป็นถอนงอกผู้ใหญ่แล้วไปต่อแล้วด้วยซ้ำที่ผมพูดนะฮะคุณอุดมอายุหกสิบแปดแล้ว
อื ม ครับ
ประวัติเนี่ยนะครับผมไม่ต้องพูดถึงละเคยเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและประธานแผนกคดีคำสั่งคำร้องและขออนุญาตฎีกาในศาลฎีกา
ครับ
ผมคิดว่าอายุหกสิบแปดนะครับประวัติการทำงานเนี่ยนะครับก็มีมามากมายในฐานะ
ใช่ครับ
ผู้พิพากษา ผมยืนยันแหละว่าท่านอาจจะพูดด้วยความคะนองปาก
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านย้อนอดีตไปได้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่ทำเช่นนั้นเพราะอย่างนี้ ถ้าคุณอุดมเชื่อว่าคุณอุดมเนี่ย ทำถูกต้องแล้ว
ครับ
คุณอุดมต้องออกมาโต้และยืนยันในสิ่งที่ตัวเองพูดว่า ชอบแล้วถูกต้องแล้วแต่ณวันนี้คุณอุดมเงียบถูกไหม
ครับ
ความเงียบไม่ตอบโต้ก็คือการยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองทำและอาจจะระลึกอยู่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่าจะถูกไม่ถูกผมว่า มันก็อยู่ใน ความตระหนักรู้ของท่านน่ะซึ่งผมอายุสี่สิบเจ็ดอายุน้อยกว่าท่านอยู่ยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
นั่นหมายความว่าตอนที่ผมเกิดเนี่ยท่านอาจจะกำลังจะจบ นะฮะปริญญาตรีแล้ว
ปริญญา ครับ
ผมคงไม่อาจจะไปสอนท่าน แต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านไม่ออกมายืนยันว่าท่านถูกต้องเนี่ยท่านก็กำลังทบทวนตัวเองอยู่ แล้วถ้าเกิดท่านไม่เชื่อ
ครับ
ท่านก็ไปถามเพื่อนตุลาการของท่านคือตอนนี้คือผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะผมวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของท่านซึ่งท่านเนี่ยที่อยู่ในฐานะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ววันนั้นเนี่ย
ใช่ ครับ
ท่านออกไปปาฐกถาไปบรรยายเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องพร้อมน้อมรับเพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านทำในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะดังนั้นท่านก็ต้องน้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ จะเป็นไปได้ไหมฮะถ้าผมผมผมพยายามมองในอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะฮะว่า อาจจะลืมว่าตัวเองณขณะนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่บนบัลลังก์พูดไปในฐานะอีกอีกหมวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมว่าสิ่งที่ท่านจะต้องสำนึกและตระหนักอยู่ในใจตลอดเวลาของคุณอุดมนะ เพราะท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ งานศาลมาเยอะถูกไหมฮะ
ครับ
ท่านก็ต้องอยู่ในประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการด้วย ผมอ่านให้ท่านฟังก็ได้นะข้อที่ยี่สิบแปด
ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ท่านเป็นองค์กรอิสระเนาะแต่ก็ต้องเทียบเคียงกับประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการโดยอนุโลมก็แล้วกัน
ครับ
ข้อยี่สิบแปดจริยธรรมเกี่ยวกับกิจการอื่นเนี่ยท่านไปบรรยายก็คือกิจการอื่นถูกไหม
ครับ
ผู้พิพากษาไม่พึงแสดงปาฐกถาบรรยายสอนหรือเข้าร่วมสัมมนาอภิปรายหรือแสดงความคิดเห็นใดๆต่อสาธารณชน ซึ่งอาจกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเกียรติศักดิ์ของผู้พิพากษาและจะต้องไม่ทำการดังกล่าวเพื่อประโยชน์ในทางธุรกิจไอในทางธุรกิจนี่ไม่เกี่ยวอย่าง
อืมอืมอืม
แต่ถามว่าสิ่งที่ท่านทำมันกระทบกระเทือนถึงเกียรติศักดิ์ของความเป็นตุลาการหรือไม่ ถ้าท่านไม่เชื่อตัวท่านเองถ้าท่านยืนยันว่าไม่กระทบกระเทือนต่อเกียรติศักดิ์พูดซ้ำสิ พูดอีกสิ ยืนยันสิว่าตัวเองพูดถูกต้องสิอย่างเงียบสิ
ครับ
การที่ท่านเงียบก็แสดงว่าท่านก็ตระหนักระดับหนึ่งแล้วว่า อาจจะ ไม่สอดคล้องกับจริยธรรมในข้อที่ยี่สิบแปดยังฮะ ในข้อที่สามสิบห้าจริยธรรมเกี่ยวกับการดำรงตนและครอบครัว ผู้พิพากษาจะต้อง เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่ในกรอบของศีลธรรม และพึงมีความสันโดษ
ครับ
เอออย่างนี้สันโดษไหม ครองตนอย่างเรียบง่ายสำรวมกริยามารยาท เนี่ย ถ้าท่านบอกเนี่ยสิ่งที่ท่านพูดที่สุราษฎร์เนี่ยสำรวมกริยามารยาทแล้วนะพูดซ้ำสิผลิตซ้ำสิ
ครับ
อย่างเงียบสิ
ครับ
นะอย่างนั้นผมคิดว่าท่านตระหนักรู้เองอ่ะท่านอายุมากกว่าผมต้องยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้ท่านจบปริญญาตรีผมเพิ่งเกิด
ครับ
<laughs> อย่าให้ผมเป็นคนรุ่นหลังต้อง มาสั่งสอนท่านเลยนะ
แต่จริงๆทางอาจารย์อุดมเนี่ยมีเหมือนมีคำถามฝากมาด้วยเนี่ยก็คือว่ายุบพรรคแล้วสถาบันพรรคการเมืองอ่อนแอจริงหรือยุบสามวัน ตั้งพรรคโดยไปสวมรอยส่งคนไปฝังอยู่ในพรรคเก่านี่คือวิธีการดำเนินการทางพรรคการเมืองโดยสุจริตและชอบธรรมจริงหรืออันนี้ที่ท่านพูดในงานสัมมนาเดียวกัน
อืม
วิโรจน์มองไงกับเรื่องนี้ฮะ
ผมก็คิดว่าก็ ก็ต้องถามว่ากลไกเนี่ย ที่ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความท่านทำไมท่านไม่มองให้ลึกไปกว่านั้นล่ะเพราะถ้าเกิดท่านตั้งคำถามให้ลึกไปกว่านี้ท่านจะกระทบกระเทือนถึงที่มาของตนเองไง ว่าท่านมีที่มาจากสวสองร้อยห้าสิบที่มาจากคสชไง
ครับ
ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้นตอเนี่ยหรือที่มาเนี่ยของ ของทั้งองค์กรอิสระก็ดีหรือที่มาของอำนาจต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะอำนาจองค์กรอิสระเนี่ย ถ้ามันถูกทำรองคองธรรมเนี่ยมันจะมีกลไกต่างๆนานาอย่างนี้เกิดขึ้นผมถามจริงๆเถอะ มันจะมีกลไกที่องค์กรอิสระเนี่ยมีอำนาจที่ล้นเกินมายุบพรรคนั้นพรรคนี้ ได้จริงๆเหรอ และการที่ท่านกล้าพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
กล้าแบบ ผมเรียกว่า พูดในฐานะผมเนี่ยหลายคนก็บอกท่านพูดตลกร้ายอะตลกที่ขำไม่ออกตลกแบบผิดกาลเทศะแบบเนี้ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมตั้งคำถามถ้าองค์กรอิสระเนี่ยที่ยึดโยงกับประชาชนจริงๆมีกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพจริงๆคนที่ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะกล้ามีพฤติกรรมเช่นนี้เหรอ การที่ท่านมีพฤติกรรมเช่นนี้มันสะท้อนบางอย่างแล้วว่าการยึดโยงกับประชาชนมีปัญหาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การตรวจสอบถ่วงดุล มีปัญหาแล้วและกำลังสะท้อนว่าอำนาจองค์กรอิสระกำลังล้นเกิน
ครับ
และอาจจะล้นไปมากกว่าอำนาจอธิปไตย สามอำนาจคือบริหารนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการด้วยซ้ำนะ
ครับ
ด้วยคำว่าผูกพันทุกองค์กรแต่ไม่ยึดโยงกับประชาชนไม่สนใจที่มาว่ามาจาก การสืบทอดอำนาจของเผด็จการท่านตอบสิ
ครับ
ว่าที่มาของท่านมาจากสวที่มาจากคสชหรือเปล่าแล้วสวสองร้อยห้าสิบสุดท้าย มาอย่างถูกต้องไหมหรือเป็นการจิ้มเลือกท่านไปตามข่าวเก่าๆก็รู้ทำไมท่านไม่ถามถึงต้นตอเล่าถูกไหม
ครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเพื่อเพื่อความเป็นธรรมแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าทีมงานลองต่อสายอาจารย์อุดมสิทธิวิรัชธรรมได้เนี่ย เดี๋ยวแจ้งผมหน่อยแล้วกันนะเผื่อว่าท่าน
เออต่อสายเลยเพราะผมอยากจะรู้ว่าท่านจะพูดซ้ำไหม
ท่านอยากจะ เผื่อท่านอยากจะชี้แจงอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โหสิ่งที่มันออกไปตามคลิปเนี่ย ก็ร้อนแรงจริงๆในโลกโซเชียลนะฮะ มีคนถามมาเยอะฮะคุณวิโรจน์ว่าแล้วอย่างนี้พรรคประชาชนจะไปร้องจริยธรรมหรือจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไหมฮะ
ผมว่าเราก็ใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรเข้าใจว่าตอนนี้ก็กำลังอภิปรายสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่
อืมอืม ครับ ครับ
แต่ผมว่าเราอย่าไปติติงในเรื่องของพฤติกรรมของคุณอุดมเลย
ครับ
ผมคิดว่าเราถามคำถามต่อดีกว่าว่าทำไมพฤติกรรมอย่างเนี้ย ของคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ ผมตั้งคำถามนะคนเราเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของผู้พิพากษาที่ออกมาให้ความเห็น
ครับ
ในคดีที่ตัวเองรับผิดชอบไหม เคยเห็นการวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ต้องหาของผู้พิพากษาไหม
ครับ
ไม่เคยเลยมันเป็นความผิดปกติของการพิจารณาอรรถคดีแล้ว
ครับ
แล้วถามว่าทำไม อย่าเพิ่งลืมหน้าคุณอุดมนะแต่ถามว่าทำไมคนคนนี้ ถึงกล้าพูดแบบนี้ผมก็บอกว่าแสดงว่า
ครับ
ผมเดานะผมคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่รู้สึกเหิมเกริมไงรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจที่ล้นเกินไงรู้สึกว่าตัวเองปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุลจากอำนาจที่ชอบธรรม จากประชาชนไง
ครับ
ขาดการยึดโยงกับประชาชนคือประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าชื่อเพื่อถอดถอนได้ไง ถูกไหมทางสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาไม่สามารถที่จะดำเนินการถอดถอนได้ไงอาจจะทำได้แต่กลไกมันยากไง
ครับ
ก็เลยก็เลยมีพฤติกรรมแบบกล้าที่จะแซวกล้าที่จะมีพฤติกรรมที่อาจจะขัดกับประมวลจริยธรรม
ครับ
ของข้าราชการตุลาการโดยเทียบเคียง เช่นนี้หรือไม่ผมก็ต้องตั้งคำถาม
ครับ นี่คุณผู้ชมเม้นเข้ามาเยอะมากนะฮะบอกว่าต่อสายเลย อยากรู้ว่าท่านจะพูดว่าอะไรนี่นะฮะ เออ แต่หลายอันผมก็อ่านไม่ได้ <laughs> บางอันมันก็บอกว่ารับสายเมื่อไหร่ได้เห็นภาพกีฬามันๆโอ้ผมนึกถึงช่องเจ็ดเลยนะฮะเอออ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาเอาเอาเอาที่สุภาพแล้วกันนะฮะผมผมกลับมาถามอาจารย์พิชัยบ้างเมื่อกี้ต่อเนื่องจากที่วิโรจน์พูดนะฮะว่าตอนนี้ในสภาก็คุยกันเรื่องนี้อยู่นะฮะแล้วก็มีก่อนหน้านี้มีบทสัมภาษณ์จากคุณอดิศรเพียงเกตสสพรรคเพื่อไทยนะฮะที่บอกว่าโอ้โหขอยื่นยติด่วนเพื่อเรื่องนี้เลยเนี่ยกลายเป็นว่ามุมมองของเพื่อไทยเองเนี่ยก็ไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันเนี่ยอาจารย์มองไงครับประเด็นนี้
ครับ ก็ดีนะครับก็เป็นรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมคิดว่าคุณอดิศรแกทำถูกนะ
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ
ตั้งตั้งข้อสงสัยตลอดแต่เรื่องนี้ทำดีต้องชมหน่อย
ครับครับอ่า
เอาอย่างนี้ก็ก็คือทางสภาก็ทำไป
ครับ
ครับหรือว่าอื่นๆก็ทำไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าคือปกติเนี่ยคนที่ตัดสินจริยธรรมผู้อื่นนะ
ครับ
ก็ควรจะมีมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยสูงกว่าผู้อื่นใช่ไหมอันนี้เป็นหลักการทั่วไปถ้าเราไปตัดสินจริยธรรมคนอื่นเนี่ยเราก็น่าจะมีนะน่าจะครองตัว
ครับ
ให้มีจริยธรรมเหนือผู้อื่น แต่ว่าการกระทำของคุณอุดมเนี่ย มันทำให้เกิดข้อสงสัยไง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าวิญญูชนทั้งสังคมเนี่ยก็ต่างก็มองว่าการกระทำของคุณอุดมเนี่ยเข้าข่ายผิดจริยธรรม
ครับ
อย่างน้อยๆก็คือสองข้อหลักๆในมาตรฐานทางจริยธรรมแล้วก็อาจจะผสมกับที่คุณวิโรจน์ เพิ่มเติมตะกี้ด้วย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งสังคมเนี่ยอื้ออึงไปว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายผิดจริยธรรมแล้วล่ะ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่า เมื่อคนทำหน้าที่ตัดสินจริยธรรมผู้อื่นกระทำผิดจริยธรรมเสียเอง
ครับ
ที่จริง
อืม
ไม่ต้องให้มีใครไปร้อง
อ่าอ่า
เพื่อสอบจริยธรรมหรอกครับ
ครับ
นะ ควรจะตัดสินการกระทำของตนเองบนพื้นฐานจริยธรรมที่ตนเองมีนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเราจะคาดหวังได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ
ครับ
นะว่าจะคาดหวังได้ไหมว่าเขาจะตัดสินเกิดสำนึกอย่างที่คุณวิโรจน์ว่าหรือเปล่า
ครับ
นะว่ามีตัวเองเนี่ยเออตอนนี้เนี่ยวิญญูชน
อืม
ก็ส่งเสียงเป็นเสียงเดียวกันทั้งสังคม
ครับ อืม
ว่าเนี่ยการกระทำแบบนี้เข้าข่ายผิดจริยธรรม ก็ตัดสิน ตัวเองไปเลย ก็ลาออกไปเลยนะ
อืม อืม
ไม่ต้องอยู่ให้องค์กรศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเสื่อมเสียไปมากกว่านี้อีก
อืมอันนี้จริงๆเพื่อความเป็นธรรมนะฮะเดี๋ยวนี้ผมผมขออนุญาตเลยแล้วกันว่าถ้าอาจารย์อุดมรับชมรายการของเราอยู่นะฮะอยากจะติดต่อชี้แจงเนี่ยอันนี้เรายินดีนะครับเราเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะฟังความให้ครบทุกข้างทุกด้านจริงๆนะฮะว่าเออเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหัวข้อที่ท่านไปบรรยายเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับสิ่งที่พูดออกมาในคลิปสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ประเด็นตอนนี้เนี่ยมันก็
ผมผมคิดว่าผมว่าผมว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
เออ
ผมว่าเป็นการ วัดจริยธรรมภายในใจของคุณอุดมละ
ครับ
คือ จำเป็นต้องมีคนไปร้องไหมฮะ ไม่จำเป็นเลย ผมว่าอยู่ที่สามัญสำนึกของคุณอุดม
ครับ
ว่าจะต้อง ในคุณในเมื่อคุณกล้าตัดสินนะจริยธรรมของคนอื่นคุณต้องกล้าที่จะเป็นกระจกสะท้อนตัวเอง
ครับ
และถ้าคุณอุดมเงียบเนียนต่อกรณีนี้คือทนได้ทนไป นะครับ กรณีนี้กำลังจะเป็นบรรทัดฐานใหม่นะว่าคนในประเทศนี้ระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กระทำการเช่นนี้แต่เงียบเนียนไม่รับผิดชอบอะไรไม่ให้ความเห็นอะไรแล้วก็อยู่ทนต่อไปให้คนรุ่นหลังถอนงอกไปเรื่อยๆและสร้างความมัวหมองกับสถาบันคือ ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่คือข้อที่หนึ่งคุณอุดมต้องตัดสินตัวเองถ้าคุณอุดมเงียบก็จะเป็นบรรทัดฐานและไม่ใช่จะเสื่อมเสียต่อคุณอุดม
ครับ
นั่นหมายนามสกุลของคุณอุดมด้วย กรณีนี้เทียบเคียงกับการที่ ทำถนนลูกรังให้เสร็จก่อนเลย กรณีที่สองสิ่งที่จะเสื่อมเสียตามด้วยคือศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญฮะ อีกแปดท่าน
โดนมองรวมไปด้วย
ท่านจะปกป้องคุณอุดมเหรอ คุณอุดมเนียนก็เนียนตามเหรอ
ครับ
หรือ วันนี้ต้องรอให้คนมาร้องเหรอผมว่าองค์กรที่เป็นสถาบันที่ประชาชนพึ่งพาได้เนี่ยเมื่อมีความท้าทายต่อจริยธรรมที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ผมว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก่อนคือตัวผู้กระทำแต่ถ้าตัวผู้กระทำขาดสำนึกองค์กรนั่นแหละที่จะต้องจัดการตัวเองถูกไหมแต่ถ้าเกิดตัวผู้กระทำก็เงียบตัวองค์กรก็เงียบก็จะเกิดบรรทัดฐานใหม่ว่า
ครับ
ไม่สำนึกในโทสานุโทษของตนเองนั่นหนึ่งแล้วและองค์กรก็ยังปกป้องตัวเอง
ครับ
ทำสองมาตรฐาน แล้วจะมีหน้ามีตามีความน่าเชื่อถือไปตัดสินคนอื่นได้ยังไง อันนี้ผมก็ฝากประเด็นนี้คืออันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะเกี่ยวกับ
อ่าอันนี้เราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนั้นครับ
ใช่ นะครับนี่คือพฤติกรรมของตุลาการท่านหนึ่งแล้วก็ ท่าทีและการแสดงความรับผิดชอบของตุลาการท่านที่เหลือในฐานะสถาบันของท่าน
ครับทีนี้พอเหมารวมเลยแล้วกันฮะทั้งเรื่องของจริยธรรมเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยในมุมของคุณวิโรจน์มองไงฮะ
คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์พิชัยอย่างมากนะครับคือวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะไม่พอใจท่าทีคุณอุดม
ครับ
แล้วผมก็กังวลเดี๋ยวจะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อลดทอนอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเลยมันจะกลายเป็นซ้ายสุดกลับไปเป็นขวาสุดแล้วมันจะแก้ไม่ได้สักที
อ่า เออ
ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมของคุณอุดมก็เป็นพฤติกรรมของคุณอุดมก็วิพากษ์วิจารณ์ไป
ครับ
แต่ผมคิดอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะมีอำนาจมาก เกิดอะไรขึ้นครับก็ต้องมีกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลที่เข้มข้น
ครับ
ยึดโยงกับประชาชนให้แน่นหนามากๆ แต่ถ้าเกิดบอกว่าอำนาจนั้นคือการการตรวจสอบถ่วงดุลมันต้องได้สัดส่วนนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอเค
ครับ
อำนาจล้นเกินเราถอยอำนาจลงมาให้อยู่พอเหมาะพอสมเราสังเกตไหมครับว่าที่ผมย้ำทุกครั้งว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยเรียกคำว่าคำพิพากษานะครับจะเรียกว่าคำวินิจฉัย
อืม ใช่ครับ
เพราะหน้าที่จริงของศาลรัฐธรรมนูญคือวินิจฉัยรัฐธรรมนูญกรณีที่มีข้อถกเถียงกันดังนั้นไม่ได้มีหน้าที่พิพากษาว่าพรรคนี้จะถูกยุบพรรคนี้จะอยู่พรรคนี้จะไปและผูกพันทุกองค์กรเสียด้วยและหลายกรณีจำได้ไหมครับในอดีต ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองถ้าผมจำไม่ผิดพรรคพลังประชาชน
ครับ
แหมชื่อคล้ายๆพรรคใหม่ผมด้วยมีพลังนำหน้าแต่ปรากฏว่าศาลยุติธรรมต่อมาปรากฏว่ายกคำร้องไม่ผิดอย่างเงี้ยแล้วแสดงว่าก้าวล่วงอำนาจตุลาการหรือไม่ถูกไหม
ครับ
แล้วอำนาจของศาลยุติธรรมไปอยู่ที่ไหนอำนาจตุลาการที่แท้จริงไปอยู่ที่ไหนถูกไหม
ครับ
แม้ว่าภายหลังบอกว่า ไม่ผิดแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปล้มล้าง
ไอ้ที่
นะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปได้ถูกไหม
ครับครับ
มันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าคุณกำลังไปก้าวล่วงอำนาจตุลาการแล้วสิไม่ใช่แค่บริหารนิติบัญญัตินะแม้แต่ตุลาการด้วยดังนั้นถ้าเกิดปรับลงมานิดนึงเพื่อให้
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ใช้อำนาจในการวินิจฉัยรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงเนาะ
ครับ
นะครับผมว่าแล้วก็ปรับกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็การยึดโยงกับประชาชนเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพกว่าเดิม ผมคิดว่ายุคนี้สมัยนี้ต้องยุติการ ติดหล่มกับคำว่าอิสระแปลว่าดีได้ละ
อืม
ยิ่งอิสระยิ่งไม่ดี
ฮะ
กลไกประชาธิปไตยมีแต่คำว่าตรวจสอบถ่วงดุล
ครับ
และยึดโยงกับประชาชน เพื่อให้การใช้อำนาจเนี่ย ได้สัดส่วนกับการตรวจสอบถ่วงดุลผมว่าตรงนี้สำคัญถ้าอิสระเลยนะ
ครับ อืม
วิโรจน์มีอำนาจอิสระโอ้นี่ทรราชเลย
อืม
ถูกไหมนายกรัฐมนตรีมีอำนาจอิสระทรราชเลย
อืม
ถูกไหมครับ
ต่อเนื่องเลยครับพอดีเมื่อกี้อาจารย์พิชัยส่งมาแล้วนะฮะก็คือเรื่องของจริยธรรมจริงๆก็เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะฮะเพราะจากกรณีคุณพิชิตชื่นบาน
ครับ
ที่ทำเอาคุณเศรษฐาเนี่ยต้องพ้นจากเก้าอี้นายกวันนี้มันก็มีการถกเถียงกันเยอะนะฮะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ฮะว่าเอ๊ะเราควรจะมีใครมาช่วยกำหนดจริยธรรมของนักการเมืองดีไหมบางท่านก็บอกว่าอ่ะก็ดีเหมือนกันนะเมื่อวานผมคุยกับอาจารย์วันวิชิตอาจารย์วิชิตว่าก็ดีนะจะได้สกรีนเข้มมากขึ้นคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ควรจะมีชนักติดหลังแต่บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะ มันก็จะร้องกันแบบไม่สิ้นสุดหรือเปล่ากลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าคุณวิโรจน์มองไงฮะ
คือชนักปักหลังเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีการใช้นิติสงคราม
ครับ
แล้วก็ มีชนักปักหลังถ้าเราจำกันได้นะครับจำในยุคของพลเอกประยุทธ์จำได้ไหมครับ มี รัฐมนตรีท่านหนึ่งนะ
ครับ
ก็ ออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งปรากฏว่าภริยาก็มีคดีอยู่ในปปชพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บคดีปปชเดินเลยแต่พอเงียบปุ๊บคดีปปชก็หยุดเดินทันที
ครับ
ผมว่ามันมีปัญหาแหละคือผมคิดว่า ผมอยากให้เราเคารพในศาลยุติธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ แต่ผมก็เข้าใจกลไกในการยุติการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้ผมผมไม่ได้เห็นแย้งถ้า คนคนนั้นอาจจะสร้างความเสียหายในการปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ยุติการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ศาลยุติธรรมเนี่ยท่านได้ พิพากษาตัดสินกันไปถูกไหมครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าจะมีองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งแล้วไม่ต้องพูดถึงที่มาด้วยว่าไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนด้วยยึดโยงกับเผด็จการด้วยซ้ำไป
ครับ
มีหน้าที่มาชี้ถูกชี้ผิดแล้วก็บอกว่าผูกพันทุกองค์กรแบบเนี้ยแบบที่เป็นอยู่สุดท้ายผมตั้งคำถาม มนุษย์หนึ่งคนเน่ะเวลาเติบโตได้เป็นผู้พิพากษาเนี่ย
ครับ
จะมีความภูมิใจในตลอดชีวิตนะแม้ว่ากระทั่งตายไปเป็นเถ้าถ่านแล้วก็ตาม แต่ผมตั้งคำถามว่าถ้าพฤติกรรมยังคงเป็นแบบเนี้ย
ครับ
คุณคิดว่าตายไปเป็นเถ้าถ่านจะถูกคนรุ่นลูกรุ่นหลานเขาพูดถึงอย่างไรล่ะ อันนี้ผมตั้งคำถาม
ครับครับ
จะพูดถึงในแง่ดีหรือพูดถึงในแง่ร้ายถูกไหมผมว่า การจะตัดสินใครว่าถูกหรือผิดให้ศาลยุติธรรมเถอะ
ครับ
แต่ให้มีกลไกในการป้องกันความเสียหายยุติการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่ได้ติดใจ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหมีสถาปนาอำนาจหนึ่งแล้วก็ชี้ ไปต่อไม่ไปต่อยุบไปต่อได้แล้วสุดท้ายมันเป็นสองมาตรฐานที่ถูกตั้งคำถามอะผมตั้งคำถามนะว่าในกรณีนี้
ครับ
นักวิชาการร้อยกว่าคนลงลงชื่อไม่เห็นด้วยทั้งกรณีการยุบพรรคก้าวไกลก็ดีหรือกรณีคุณเศรษฐาก็ดี
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่ เป็นปกตินะครับแล้วถามว่า ร้อยนักวิชาการทางด้านกฎหมายหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ไม่ที่ไม่มีความคิดความอ่านหรอไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์หรอ แต่สุดท้ายก็คือทำได้แค่นั้น ต้องยอมรับการตัดสินของคนเก้าคนประเทศนี้อยู่ได้ด้วยคนเก้าคนจริงๆหรอ
ครับ
ถูกไหม
ผมขออนุญาตหยิบยกเอาความคิดเห็นของอีกฟากทางการเมืองมาถามคุณวิโรจน์นิดนึงแล้วกันนะฮะว่าผมมักจะได้ยินประโยคนี้อยู่บ่อยๆว่าเนี่ยถ้าศาลตัดสิน เป็นธรรมในมุมของทางเนี้ยก็คือตัดสินเข้าข้างทางนี้คือถูกต้องพ้นผิดคุณก็จะบอกว่าศาลเป็นธรรมแต่พอศาลตัดสินไม่เป็นใจกับคุณคุณก็บอกว่าศาลไม่เป็นธรรมผมจะได้ยินประโยคลักษณะนี้ค่อนข้างบ่อยวิโรจน์มองไงฮะ
องค์กรอิสระเป็นศาลนะ ที่มาขององค์กรอิสระเป็นอย่างไรคืออย่างนี้ เราเคยได้ยินคำพูดของเผด็จการที่ชอบพูดถึงก็ต้องเคารพกฎหมายสิ
ครับ
เนี่ย ใช้ฉันใช้มาตราสี่สิบสี่คุณต้องเคารพกฎหมายสิ คำถามคือคุณต้องคำนึงถึงที่มาของกฎหมายด้วย
ครับ
ว่ายึดโยงกับระบบรัฐสภาที่ยึดโยงกับประชาชนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคำพูดของเผด็จการก็ถือเป็นกฎหมายแล้วก็อ้างว่าทุกคนต้องเคารพกฎหมาย หมายความว่าอะไรฮะคุณกำลังสถาปนาคำสั่งของเผด็จการให้เป็นกฎหมายแล้ว ดังนั้น เวลาเราพูดคำว่าเคารพกฎหมายมันต้องคิดถึงที่มาของกฎหมายและระบบในการบังคับใช้กฎหมายด้วย
ครับ
ในในในเมื่อวันนี้ กฎหมายก็มีปัญหา ระบบในการบังคับใช้กฎหมายที่มาก็มีปัญหาผมว่ามันก็เลยเกิดการตั้งคำถามแบบนี้ไงครับทำไมคนไม่เคยตั้งคำถามกับศาลยุติธรรมล่ะ มากขนาดองค์กรอิสระแบบนี้ล่ะ
ครับ
เพราะศาลยุติธรรมก็มีกลไกใช่ไหมครับสามารถอุทธรณ์ได้สามารถฎีกาได้ถูกไหมครับ ก็เลยไม่มีใครที่จะตั้งคำถามเพราะมีกลไกรองรับแล้วก็ทำอย่างนี้มาช้านานแล้วพิสูจน์มาช้านานแล้ว
ครับ
ทุกคนก็จะเคารพศาลถูกไหม แต่ถ้าณวันนี้ที่มาของตุลาการก็ถูกตั้งคำถามท่าทีพฤติกรรมของในการให้แสดงความคิดเห็นต่ออรรถคดีที่ตัวเองเป็นผู้พิพากษาเป็นผู้ตัดสินก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่หลักสูตรฝึกอบรมหลักสูตรสัมมนาก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าอะไรมาเจาะปากให้พูด ถูกไหม
ครับ
คำถามอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็เงียบเนียนนี่เหรอการแสดงความรับผิดชอบนี่เหรอจริยธรรมของคนอายุหกสิบแปดปีที่เคยเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกามาก่อนเป็นหัวหน้าคณะด้วย
ครับ
สังคมก็ตั้งคำถามท่านถูกไหม ว่าอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกของหลานเนอะ
ครับ
นะหรือสมควรสมควรจะมีหงอกบนหัวหรือเปล่าถูกไหม หลายคนก็ตั้งคำถามท่านอ่ะ ส่วนท่านจะดีไม่ดีผมคงไม่อาจไปสอนท่านที่ผมบอกผมได้แค่ตั้งคำถาม
ครับ
ให้ท่านได้พิจารณาตัวเอง ซึ่งผมก็ยังรออยู่นะว่าท่านจะพิจารณาตัวเองอย่างไร
ครับครับ
และถ้าท่านไม่พิจารณาตัวเองผมก็ยังรอศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาอนาคตของท่านอีกนะ
อื
ว่าจะเป็นอย่างไร
มครับครับ
หรือจะเงียบเนียน นี่นี่ก็เงียบ อีกแปดท่านก็เงียบ
ครับ
แล้วก็เงียบเงียบแล้วพาพากันไปอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนในสังคมอ๋อคน แบบนี้เหรอ จะเป็นตัวอย่างที่ดีของคนในสังคมแบบนี้เหรอที่สมควรได้รับการเชิดชูว่ามีจริยธรรมสูงส่งกว่าคนทั่วไปคอยตัดสินว่าคนนั้นมีจริยธรรมคนนี้ไม่มีจริยธรรม
ครับ
เหรอ